เอาว่าไงวัยรุ่น ไอ้นิวขอเปิดศักราชปี 65 เลยกันนะ นี่มีคนถามกูมาหลายคนนะว่าสลิ่มเนี่ยมันคือเหี้ยอะไรเนี่ย กูจะพูดให้ฟังนะเว้ย มึงจดได้จดนะ มึงจำได้จำ สลิ่มเนี่ยมันคือความพิบัติของประเทศชาติ มันคือความชิบหายของแผ่นดิน มันเห็นประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ พอมันเห็นประเทศชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาเมื่อไหร่นะ มันจะรีบออกมารวมตัวกันเป่านกหวีด ปิ๊บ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  ไอ้หน้าสัตว์เป่ามันคงไม่เคยเป่า ไอ้สัตว์เป่าไม่มันยับมันยังเป่าไม่ดูกำลังตัวเอง เป่าจนบ้านเมืองแม่งชิบหายมาแล้ว ไอ้สัตว์เป่าตะบี้ตะบันเป่าเป่าไล่คนออกไป สัตว์เอาควายเข้ามาบริหารแทน เป็นไงประเทศชาติบ้านเมืองมึงเจริญไหม เจริญสิสัตว์ โง่ไม่พอไอ้สัตว์จ้องจะแดกแต่โกงเดียวเลยหน้าสัตว์ <laughs> และนี่นะ กูจะบอกไว้เลยว่าสลิ่มเนี่ยมันย่อมาจากคำว่าสัตว์นรกหรือเดรัจฉานมนุษย์ แต่จริงๆว่าสลิ่มเนี่ยมันไม่ได้ชิงหมามาเกิดนะเว้ย แต่พวกมันเนี่ยชิงเหี้ยมาเกิด <laughs> พวกมันถึงได้ชอบเทิดทูนตะกรวดกับตัวเหี้ยไง แต่จริงๆว่าสลิ่มเนี่ยมันมีสองจำพวกด้วย มันมีพวกที่ชิงเหี้ยมาเกิดกับพวกที่ชิงตะกรวดมาเกิด แต่พวกที่ชิงตะกรวดมาเกิดนะยังดีกว่าพวกที่ชิงเหี้ยมาเกิดนะ เพราะพวกที่ชิงเหี้ยมาเกิดนะมันชอบสนับสนุนตัวเหี้ยกับตะกรวดอะแบบไม่ลืมหูลืมตาเลย ยิ่งพ่อเหี้ยของมันไปกู้หนี้ยืมสินจนประเทศชาติเนี่ยจะล่มจมชิบหายนะ อุ้ยสลิ่มชิงเหี้ยเนี่ยมันชอบ <laughs> และยิ่งตอนที่พ่อมันยกแผ่นดินให้ต่างชาติเป็นล้านไร่นะ อุ้ยสลิ่มชิงเหี้ยเนี่ยมันรู้สึกว่ามันมีความสุข เหมือนต่อมความสุขของมันมันแตกอะ มันมองว่าพ่อของพวกมันคนเนี้ยที่จะสามารถทำให้ประเทศชาติบ้านเมืองชิบหายได้ในอนาคต มันถึงได้เทิดทูนพ่อของมันคนเนี้ยแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยไง เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะพวกมึงอะมันชิงเหี้ยมาเกิดไง <laughs> นะจ๊ะ โอ้ย ไอ้พวกเหี้ย